สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 8 มิถุนา 2568 วันนี้เรามาพบกับ Mission to the World เนาะ วันนี้เรามาพูดถึงความหมายไพ่หมายเลข 16 เนาะ ไพ่ The Tower หรือเรียกอีกอย่างว่า ไพ่การพังทลาย มาฟังความหมายทั่วไปกันเลยดีกว่า ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของโครงสร้างอาคารที่มีช่องว่าง และขังคุณไว้ตรงกลาง แล้วจู่ๆก็เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน โดยไม่ได้คาดคิดมาก่อน มันเกิดขึ้นราวกับคลื่นยักษ์ซัดกระหน่ำจนทำให้คุณซวนเซและหลงทาง ไม่รู้ว่าตนเองอยู่ที่ไหน แต่ถ้าซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเชื่อมั่นในสิ่งใดและรูปแบบชีวิตที่วางไว้เป็นอย่างไร คุณจะรู้คำตอบว่าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาเพื่อบอกว่าเสียงจากภายในกำลังเรียกร้องให้คุณเป็นอิสระ ในการทำนายไพ่หมายถึง มีเสียงเรียกให้คุณตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล การเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเกิดขึ้น อาจมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในบ้าน เพื่อเป็นลางบอกเหตุให้รู้ว่าเรื่องยุ่งๆต่างๆในชีวิตกำลังจะได้รับการแก้ไขให้เรียบร้อยขึ้น ระบบความเชื่อเดิมของคุณถูกทำลายลง วิถีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดภาวะล่องลอยนำไปสู่การเปลี่ยนผ่าน และประตูสู่ชีวิตใหม่กำลังจะเปิดออกให้คุณได้ก้าวเข้าไป ความหมายทางด้านจิตวิญญาณ แสงสว่างปรากฏขึ้นทันใด มันเกิดจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในตัวคุณ บางสิ่งที่ยากเกินอธิบายเกิดขึ้นกับคุณ และดวงตาของคุณถูกเปิดออกให้เห็นความงดงามของทุกสิ่งบนโลกนี้แบบทันทีทันใด คำแนะนำ การพังทลายของสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน จะนำโอกาสใหม่ๆ และความสดใสมาสู่ชีวิตคุณอีกครั้ง ก็จบกันไปนะกับความหมายของไพ่ The Tower จะบอกเลยว่าถ้าเปิดนะ แม่หมอจะต้องอ่านว่ามันดีมากๆเลยที่เกิด The Tower เพราะ The Tower พอเปิดไพ่ได้ The Tower เนี่ย มันหมายความว่าสิ่งที่ไม่ใช่เนาะ แบบพูดง่ายๆเนี่ย มันได้พังทลายลงไป มันจะเหลือสิ่งที่ใช่ และชอบคำพูดเขาบอกว่าจะได้ค้นพบอิสระ จริงๆ เกิดไพ่ Tower ทีไรก็จะได้เหมือนทำลายล้างสิ่งที่มันไม่ใช่กับชีวิตเราจริงๆ ก็จะเจอสิ่งที่ใช่ คำตอบอยู่ภายใน การพังทลายของสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันจะนำโอกาสใหม่ๆและความสดใสมาสู่ชีวิตคุณอีกครั้ง ขอให้ดีใจเลยเนาะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่มันจะทำให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของความต้องการของเราจริงๆ จริงๆนะ เวลาเปิดไพ่ใบนี้เราเกิดเหตุการณ์ The Tower ตอนแรกก็รู้สึกตกใจ ตอนหลังๆรู้สึกว่าเตรียมพร้อมรับ เพราะว่ามันจะทำลายสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับตัวเรา ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ หวังว่าการอ่านไพ่หรือว่าการอ่านความหมายนี้จะทำให้หลายๆคนได้รับความหมายทางด้านจิตวิญญาณเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็โดนใจเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเรามาแบบนี้แล้วอะค่ะ มาสายนี้แล้ว เรารู้สึกว่าเราชอบคุยกับตัวเองเนาะ อยู่กับตัวเอง แล้วก็เรียนรู้เนาะ เดินทางไปพร้อมๆกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ